ในวัดเล็กๆ กลางทุ่งชื่อ วัดมะขามโบราณ มีต้นมะขามแก่ยักษ์อายุกว่า 200 ปี รากของมันโอบกอดหลุมศพเก่าหลายหลุมจนแน่น พระเฒ่าท่านหนึ่งเคยเตือนว่าหลัง 6 โมงเย็นอย่าเดินเข้าไปใต้ต้นนั้น เพราะมะขามมันจำกลิ่นคนได้ เรื่องนี้เริ่มขึ้นเมื่อตั้มเด็กหนุ่มเพิ่งมาบวชเรียนใหม่ ชอบนั่งอ่านหนังสือตอนเย็นใต้ต้นมะขาม เพราะเย็น ลมดี และเงียบสงบ วันหนึ่งเขาเห็นฝักมะขามร่วงตรงหน้า แต่ฝักนั้นกลับเป็นสีดำสนิทเหมือนถ่าน พอเขาเก็บขึ้นมาดู ได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆ อย่าเก็บของฉัน เขาสะดุ้งอึ้งมองไปรอบๆ ไม่มีใคร คิดว่าคงหูแว่ว เลยเอาฝักนั้นไปล้างน้ำแล้วใส่ถุงไว้จะเอาไปปลูกต่อ คืนนั้นเขาฝันเห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาว ยืนอยู่ใต้ต้นมะขาม มือเธอเต็มไปด้วยเปลือกฝักมะขามแห้งๆ ตาเธอวาววูบเหมือนหลุมลึก ของฉัน ของฉัน คืนมาซะ ตั้มสะดุ้งตื่นตอนตี 3 ข้างหมอนมีฝักมะขามดำวางอยู่ เปียกชื้นเหมือนเพิ่งหลุดขึ้นมาจากดิน เขารีบเอามันไปโยนทิ้งหลังวัด แต่ตอนเช้า พระในวัดเห็นเขานอนนิ่งอยู่ใต้ต้นมะขาม ตามตัวมีรอยเล็บข่วนเต็มไปหมด ริมฝีปากมีเศษเปลือกมะขามติดอยู่ และที่น่าขนลุกที่สุด ฝักมะขามดำที่เขาโยนเมื่อคืนกลับไปอยู่ในมือของเขาอีกครั้ง หลวงพ่อเล่าว่าต้นมะขามต้นนั้นปลูกทับหลุมศพหญิงสาวคนหนึ่ง เธอถูกคนลักฝังไว้ทั้งเป็นเพราะว่าเป็นชู้ ก่อนตายเธอสาปว่าใครแตะต้องของฉัน ขอให้รากมะขามรัดขาไว้จนหายใจไม่ออกเหมือนฉันทุกวันนี้ ชาวบ้านเดินผ่านวัดยามค่ำ มักได้ยินเสียงมะขามตกทั้งที่ไม่มีลมพัด แล้วเสียงนั้นจะตามมาด้วยกระซิบเย็นเฉียบ อย่าเก็บของฉัน